สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านจากช่องของ PKB กันอีกเช่นเคยนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารีวิวกับการใช้งาน iPhone 15 ปกตินะ 15 เครื่องเล็ก ในประมาณเวลาประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนซื้อตั้งแต่แบบออกใหม่เลยนะ นะทุกคนก็อันนี้มันเป็น 15 เครื่องเล็กนะทุกคนเป็น 15 เฉยๆเลย คือรูปร่างมันก็เป็นแบบเหมือน 14 10เอ้ย13 14เลยเป็นกล้องที่มันเป็นกล้องแบบ เฉียงแบบนี้แต่ว่าตัวกล้องนี้มันได้เป็น เลนส์48 ล้านนะทุกคนแล้วก็มี ultra wide 12 ล้านด้วย นะทุกคน แล้วก็ที่เพิ่มมาจาก iPhone 13 หรือ 14 นั่นเองก็จะเป็นเรื่องกล้องที่ 48 ล้าน แล้วก็ตัว นี่ Type C นี่สายมันก็จะเป็นสายแบบนี้นะทุกคน อุ้ย มือมันก็จะดำๆหน่อยแต่ว่าตัวอะแดปเตอร์อะเหมือนเดิมนะอะแดปเตอร์เหมือนเดิมแต่ว่าตัวสายเนี่ยมันจะเป็นสายถักแล้วก็จะเป็น Type C นะทุกคนก็สายน่าจะดำๆนิดนึงนะทุกคน <laughs> ใช่ แล้วก็ตัวอีกอันนึงที่มันเปลี่ยนมาก็คือนี่ Dynamic Island นะทุกคนที่มันมี Dynamic Island มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาไล่สเปคกันคร่าวๆกันดีกว่านะทุกคน ตอนนี้หน้าจอมันอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะทุกคนจอ Super Retina OLED นะทุกคน แล้วก็ตัว refresh rate ได้ที่ 60 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะทุกคน ก็กล้องหลังก็ 48 ล้าน เลนส์หลักนะทุกคน แล้วก็เลนส์ ultra wide ก็ 12 ล้าน นะทุกคน กล้องหน้าที่มันเป็น Dynamic Island นี่ก็จะเป็น 12 ล้านนะทุกคน ชิปประมวลผลมากับเป็น Apple A16 Bionic นะทุกคน ตัว 15 Pro กับ 15 Pro Max นะมันจะได้เป็น Apple A17 Pro มั้งอาจจะน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ตัวนี้ iOS มาที่ iOS 17 นะทุกคน ตอนนี้เป็น iOS 17.4 แล้วมั้ง เปิดตัววันแรกนะคนเป็นวันที่ 13 กันยา แต่เราซื้อวัน โอ้จำไม่ได้ว่าซื้อวันไหนนะทุกคน ตัวนี้แรม 6 นะทุกคนรอม 256 ของเราเป็นรอม 256 เราซื้อมาในราคา 36,900 มั้ง ประมาณนี้นะทุกคน ไม่ได้ส่วนลดอะไรเลยนะ <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวมันมีสเปคอะไรที่น่าสนใจอีกไหมเดี๋ยว ตัวนี้ 5G นะเรารับ 5G โอ้กล้องก็นะ กล้องก็น่าจะ4เอ้ย 4K 60 เฟรม ทั้งเลนส์กล้องหน้ากล้องหลังนะ ประมาณนี้นะทุกคน แบตความจุแบตอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะทุกคน มีเป็นเอาเรียกว่าอะไรอะเป็น MagSafe ด้วยเป็นชาร์จไร้สาย นี่ MagSafe ของเราเป็นใช้เป็น Move นะทุกคนนี่ปึ๊บปึ๊บติดแน่นอยู่นะ นี่ติดแน่นอยู่นะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนับต่อจากนี้ไปเราจะเอาความรู้สึกที่เราแบบมีให้มันมาว่ามันมีข้อเสียหรือข้อดีอะไรบ้างนะทุกคน ข้อเสียสำหรับเราของเรามันมีน้อยนิดมากเลยนะ น้อยนิดแบบน้อยนิดจริง ๆอะทุกคน แต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีด้วยอะซ้ำอะคือเราไม่รู้ดิว่าแบบ เออนั่นแหละ ข้อเสียของเรา ถ้าจะเป็นความละเอียดเออไม่ใช่ความ touch screen ก็ที่มันเป็น60เฮิร์ตซ์อะเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะสำหรับเรานะทุกคนเพราะว่าเราเคยใช้เป็น Android ที่มันเป็น 120 เฮิร์ตซ์มาก่อนนะทุกคนก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น iPhone ที่มัน 60 เฮิร์ตซ์ตอนแรกเราก็สับสนว่าเราจะเอาแบบ 15 Pro เลยไหม 15 Pro มันจะได้ 120 เฮิร์ตซ์เออประมาณนี้เราก็ถ้างั้นเราเอาแค่ 15 เฉยๆแล้วกันนะอันดับแรกที่เราชอบนะคนคือเครื่องมันเล็กมากเป็น 6.1 นะทุกคนนี่ 6.1 เครื่องมันเล็กแบบเล็กกระทัดรัดมากนะทุกคน เพราะว่า Android ที่เราใช้นะทุกคนมันก็จะ 6.5 ประมาณนะ 6.5 6.6 6.7 6.8 อะไรประมาณเออเราก็เลยอ่ะเอาเครื่องนี้ละกันนะทุกคนนี่เครื่องที่เราใช้นะทุกคนเรารู้สึกว่ามันเร็วมันตอบสนองได้ดีมันลื่นเลยอ่ะเออ น่าจะเป็นคลิปอวยแล้วกัน <laughs> เป็นการเล่นเฟซนะทุกคน นี่ Facebook ก็แบบโซเชียลมีเดียปกติเลย เล่นแบบลื่นปกติอ่ะ เอออินสตาแกรมลื่นปกติ คือมันจะเป็นแบบสแกน เอ้ยไม่ใช่สแกนเขาเรียกว่ากล้อง กล้องเนี่ยคือกล้องหน้ามันจะโฟกัสได้ด้วยโฟกัสโฟกัสดูทุกคนดูกล้องหน้ามันจะโฟกัส เออมันจะโฟกัสประมาณนี้ คือกล้องหน้าที่เราไม่ชอบอย่างนึงก็คือเวลาถ่ายนะคือมันจะแบบมันจะ drop มั้งไม่รู้อะสำหรับเรามันจะ drop อยู่นิดนึงมันจะแบบดำขึ้นอะเออประมาณนี้ หรือ อะไรวะ <laughs> เออนั่นแหละนะทุกคนก็นี่ และอีกที่เราไม่ชอบนะทุกคนก็คือการดู YouTube การดู YouTube ทุกคนก็เอ้ยทุกคนเห็นบ้างตรงนี้ปะบ้าง Dynamic Island ของมันปะนั่นแหละคือมันเป็นปัญหาเลยคือ ตอนแรกคือกะว่าจะแบบเอามาใช้แบบมันไม่มีปัญหาคือเรามาดูช่องของพี่ตั้มยังกันนี่ ดูแบบนี้มันก็ปกติใช่ปะ ปุ๊บนี่ แล้วแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบครึ่งหนึ่งอะทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นครึ่งหนึ่งอะ เออ มันจะเป็นครึ่งหนึ่งอะ เวลาเรากาง โอ้โห แบบดูดิ เออ แต่ถ้าแบบช่องใครที่มันเป็นแบบยังสัดส่วนเหมือนเดิมปกติอะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ นี่อย่างช่องพี่เป็ด อันนั้นเป็ด นี่ สัดส่วนเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ลำโพงมันจะเป็นสองตัวนะคน ตัวล่างแล้วก็ตัวอยู่ตรงนี้ทุกคน ดูอะไรอีกอะ เล่นเกมนี่ เราเล่นเกมแค่นี้เลย นี่เกม คือเราจะไม่ได้เล่นเกมให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเราขี้เกียจเล่นนั่นเอง อ่ะทุกคน มีอะไรอีกวะ เออ เรื่องแบตละกัน เรื่องแบต คือเวลาชาร์จ เวลาแบบเล่นแบบจนแบบมันต่ำลงมาจริงๆอ่ะ คือมันจะร้อนแบบร้อน ร้อนมาก ร้อน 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 เครื่องร้อนเลย เราต้องมาเข้าห้องแอร์ทุกคน ใช่ ต้องเปิดแอร์ให้ เนี่ย ให้ iPhone 15 เพราะว่ามันร้อนมากอะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน เป็นแบต ไหนแบตเตอรี่นี่ไง แบตเตอรี่ทุกคนดู ลดมา 97 ละ คือเราใช้ มันลดมา 3 แล้ว มันลดมา 3 ขีดแล้วอะ เออ คือเราใช้มาประมาณ 3-4 เดือนอะ ชาร์จไป 199 ครั้งอะ แบตเตอรี่ 97 อะ คือรู้สึกว่าแบตเวลาแบบออกไปข้างนอกใช่ปะ เราแบบแสงอะ เราเพิ่มประมาณเนี้ยอยู่แล้วอะ เพราะว่าแบบ มันแสงจ้ามากอะ ประเทศไทยอะ เออ มันก็เลยทำให้กินแบต กินแบตแล้ว แล้วประเด็นอะ เราเปิด 5G ด้วย ถ้าเราไม่เข้ามาในบ้านอะ นี่เห็นปะ 5G อะ มันยิ่งกินแบตไปอีกอะทุกคน แล้วแบบทำให้แบบแบตมันลดลงแบบเร็วมากอะไรประมาณนี้ คือไม่รู้อะ สำหรับใครที่แบบใช้ก็ไม่รู้ว่าแบตไหลไหม แต่ว่าสำหรับเราน่าจะไหลอยู่พอสมควรนั่นเองนะคุณ การสแกนพวกเนี้ยคือได้ตามสบาย สบายสบายอะไรประมาณนี้นะทุกคน มีอะไรอีกอะ ไม่รู้ว่าเราจะรีวิวอะไรแล้วอะ เออ เราก็จะมา นี่เห็นปะ นี่ อะไรประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพาทุกคนรีวิวอะไรแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน เออ ประมาณนี้ คือถ้าสมมติเรารู้สึกว่าถ้าใครแบบยังใช้แบบ 13 อยู่ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนะทุกคน ใช่ 13 14 แบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนมันละ มันเหมือนเดิมเลย เรามี 13 อยู่นี่ ตอนนี้เรากำลังถ่ายกับ 13 เราก็รู้สึกว่า เออ ไม่น่าซื้อ 15 มาเลยประมาณนี้ เปลืองตังค์นะทุกคน <laughs> เออ นั่นแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย